อันนี้ก็คือบ้านพี่สาวลุงนะทุกคน โอ้โห บรรยากาศดีนี่ โอ้โห เครื่องบินลง <laughs> สุดยอด ย่านนี้มันย่านคนรวยนะครับ ในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ โอ้โห สุดยอด งามขนาด ได้
มาแล้ว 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 มาแล้ว
ยอด สุดยอด งามขนาดเลย เหมือนกับฝันไปอะ มันนึกบ่ฝันว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้
ชื่อน้ำฝน
ชื่อน้ำฝน นั่นเนาะ นั่นก่อน
อันนี้ก็คือหางจระเข้เนาะ เยอะมากครับผม ปลูกเพื่อเป็นสมุนไพรนั่นเองพี่น้อง เป็นยาดีใกล้บ้าน ครับ ครับ โอ้โห สุดยอด
เปิ้นออกไปข้างนอกเป็นวันทำงานร้านกาแฟ
ไป เดินชมได้ เดินชมแอ่ว
ฝนตกมันเลยสบายดีหน่อยค่ะ
ตามสบายเนอะ
งามขนาด
เขตนี้จะเป็น พื้นที่นี่จะเป็นจัดสรรเนาะ
แม่น
ตอนนี้จะเป็นบ้าน
จัดสรร
จะเป็นบริษัทมาเฮ็ดทำ
ถ่ายเอกสาร
มะพร้าว ชิมมะพร้าวเชียงใหม่เนาะพี่น้อง โอ้ แทกมานี่
<laughs> ลำบ่ ลำอ่ะบ่ลำ
อ๋อ สดชื่นพี่น้อง <coughs> บรรยากาศดีบวกกับดูดน้ำมะพร้าวอีกป๊าดโธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ให้ว่าแหละ สดชื่น
เอ้าลุงกินบ้าง
ลุง
โอ้ต้องให้ลุง
ชิมจัก
ฮ่าเออ ลุงลองชิมกันเหรอ
อ่ะ
เหมาะในการนั่งพัก
ก็ คือไปดอยสุเทพเนาะ
คล้ายๆกันเนาะ
โดย
คล้ายๆกับอันนั้นดอยสุเทพ
แต่นี่ต่ำกว่า
นี่จะ บ่
อันนี้บ่สูง
สูงกว่าดอยสุเทพ ขึ้นเขา สานไว้
สบายดี สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องในต่างแดนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเนาะวันนี้บ๊อบจะพาพี่น้องทุกคนไปเยี่ยมชม บรรยากาศภายใน Wat Doi Kham อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองเนาะทุกคนภาพบรรยากาศแบบงดงามแล้วก็แบบได้วิวแต่บรรยากาศดีเนาะเพราะว่าได้ชม จังหวัดเชียงใหม่ข้างหลังตัวเมืองของเชียงใหม่เนาะ ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่แบบดีหลาย ทุกคนก็แบบเป็น วัดศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนได้ กราบบูชาเนาะพี่น้อง แบบว่าก็มาครั้งแรกแต่ว่ามาได้มาหลายวัดพี่น้องแบบดีใจที่แบบได้ไหว้พระขอพร ขอให้มีโชคมีลาภให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วพร้อมท่านผู้ชมนำเด้อแล้วก็ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคือกันนะพี่น้องเพราะว่ามาขอพรขอโชคขอลาภให้การงานดีขึ้นแล้วก็ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะพี่น้องอะไรก็พาทุกคนไปชมกันเลยเนาะ อิ่มแล้วค่ะ วัดพระธาตุดอยคำ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พระพุทธเบิกฟ้าประทานพร
Centaurs?
Yes,
Centaur, yeah. Greek.
The Greek story. Yes, we have two.
Okay. Ah, okay.
The story like that.
Yeah.
กลับหัว เปิดนี่มันจะไม่ได้ยกเยก แล้วมัน
ชอบดูแบบนี้
ถ้ามันดังโป๊ะก็ต้องบอกให้เปิดที
Wat Doi Kham.
อันนี้ก็คือตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ พี่น้องมองจากมุมสูงนะครับ ถ่ายลงมาจากวัดดอยคำนั่นเองพี่น้อง มีภูเขาล้อมรอบ แล้วก็มีป่าไม้เขียวชอุ่มนะครับ เป็นเมืองที่อากาศดีที่สุดของภาคเหนือนะครับ ของภาคเหนือของไทยเนาะ
แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมมาช้านานตั้งแต่สมัยล้านนาแล้วก็จนถึงณปัจจุบันนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ ถ้าใครได้มาก็แบบโอ้โหติดอกติดใจนะครับม่วนขนาดม่วนแต๊ๆครับ ม่วนปะลำปะเหลือครับ อาหารก็ลำขนาดนะครับ โอกาสหน้าก็จะปิกมาแหมครับ อยากไปแอ่ว เพราะว่ามีที่แอ่วเยอะแยะนะครับ แอ่วยังบ่หมดครับผม มีหลายที่ที่บ่ได้ไปครับ ตอนไปเที่ยวก็เจอนักท่องเที่ยวเยอะมากครับผม เป็นเมืองหนึ่งที่แบบมีเสน่ห์ทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็ทางด้านการบริการยอดเยี่ยมนะครับ เชิญพี่น้องแขกต่างด้าว ชาวต่างเมืองต่างประเทศก็มาเที่ยวได้ครับ บ่ว่าจะเป็นชาวลาวหรือชาวอาเซียนเนาะ มาเที่ยวที่เชียงใหม่นี่ครับ รับรองติดอกติดใจครับผม
โอ้โห ฝาผนัง สุดยอด เอาพี่น้อง หลังจากที่บ๊อบได้พาทุกคนไปเยี่ยมชมพระธาตุดอยคำที่อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองทุกคน
ເຊິ່ງເປັນວັດສັກສິດຂອງเมืองเชียงใหม่นั่นเอง
ก็คือได้พาทุกคนได้เยี่ยมชมภาพบรรยากาศภายใน แบบว่าวิวมันสุดยอด มันงาม แล้วก็แบบประทับใจแฮงที่ได้มาเห็น แต่ละวัดแบบว่ามันงาม ความงามแตกต่างกันเนาะ แต่ว่ามันก็แบบรวมๆ แล้วก็แบบ มันเป็นບ່ອນที่แบบสั่งสอนให้คนเฮาเป็นคนดีเนาะทุกคน แล้วก็เป็นคำสอนให้คนเฮาประพฤติตนให้ถูกต้องตามการดำรงชีวิตทุกมื้อนี้เนาะ บ่ให้เบียดเบียนกันทุกคน แล้วก็ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລ້ວກໍກົດ Subscribe ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ບອບນຳເດີຄັບ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ. ຂອບຄຸນຄັບ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ສະບາຍດີ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.